สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับเนาะ แม่นอกไส้ของมันนี่ครับ พยายามที่จะหาคดีให้มันครับตอนนี้ เห็นไหมครับ รักโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอแบบนี้ หาคดีให้ลูกสาวครับ หาคดีให้ลูกสาวไม่พอครับ ตอนนี้คดีก็รัวๆ ไงครับ คดีป่าสงวนสองแปลงสามแปลง แปลงที่ 3 ที่ 4 กำลังจะตามมาติดๆ ครับ ที่ผีป่าช้าก็จะกำลังตามมาติดๆ นะ กูบอกเลยนะครับ ไม่หยุดแน่ครับผม ไม่หยุดนะครับ เห็นไหมครับ บาปกรรมที่มึงทำกับพ่อกับแม่มึง ให้คนมาด่าพ่อแม่มึงถึงหน้าบ้าน มาหาเรื่องมึง อีนั่นก็พยายามที่จะโชว์กล้ามดากให้ลูกพี่มันเห็น และ FC ของอีส้นตีนนี่เห็นว่า เออ กูเก่ง กูกล้า เออ มาถึงหน้าบ้านเลย เห็นไหมครับ พฤติกรรมของมัน สิ่งแรกที่มันจะเอาใจ FC ของอีส้นตีนนี้ เพราะมันอยากได้ FC ของอีนี่ เพราะมันอยากโชว์ง่ามดากว่ามันเก่ง ว่ามันกล้า ว่ามาหาเรื่องพ่อแม่อีนี่จนถึงหน้าบ้าน แล้วสิ่งที่สำคัญ ที่มึงอีหยวกเน่าเสียเปรียบเพราะอะไรครับ FC ด่าแล้วครับทีนี้ แม้ทั้งฝ่ายตัวเอง เขาก็เลิกแล้วครับ มันแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดี มันไม่เหมาะ มันไม่สมนะ เห็นไหมครับ แล้วสิ่งที่มึงไปน่ะนะ ไปด่า ออกไปตบหน้าบ้านเลยนะ ถ้าอยู่นั้นมีเรื่องเลยครับ ถ้าอยู่นั่นมีเรื่องเลยครับ พี่น้อง FC เห็นไหม ถ้าตากับยายอยู่บ้านมีเรื่องเลยครับ อีนี่จะพยายามเข้าไปหาเรื่องเลย แล้วมันดึงอะไรครับ อยากได้ FC แล้วก็จะได้อะไร การสนับสนุนจาก FC เพราะ FC ก็ไม่ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว เห็นไหมครับ แผนการมันเป็นแบบนี้ไง ไปซิแตกข้าวด้วยกัน อีนี่เข้ามาอยู่แก๊งพลังลักทรัพย์เลยครับ เห็นไหมครับ มาอยู่พลังลักทรัพย์เลย มึงออกเนื้อออกตัวไง มึงพาขึ้นรถ มึงพาไปกินข้าว แล้วมันจะเป็นคนของใคร ในการเอาอีนี่เข้ามาปุ๊บ มันมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง อีนี่ออกตัว จะไปร้องเรียนนั่น จะไปร้องเรียนนี่ เพราะอะไรครับ คนเก่าไม่มีเวลาแล้ว คนเก่าลงเลือกตั้งแล้ว คนใหม่เข้ามาครับ ไสไลกว่าเดิมครับ บันเทิงกว่าเก่า ความหายนะกำลังจะมาถึงครับ ความวอดวาย ความชิบหายครับ เดือดร้อนกันไปทั่วหน้าครับ กัดแม้กระทั่งคนฝั่งเดียวกัน เห็นไหมครับ เพราะสันดานมันหมาไงครับ ได้แต่เห่าครับ หมาแก่ครับ หมาเพศเมียครับ กัดคนไปทั่วครับทีนี้ แล้วทีนี้เขาออกมาถามหาเจ้าของหมาตัวนี้ครับ เจ้าของหมาไม่ปริปากพูดเลย ก็นิสัยมันหมาหมาครับพี่น้อง FC ก็นิสัยมันหมาหมาไงครับ เห็นไหมครับ แล้วตอนนี้ออกมายุติบทบาทนั่นนี่ มันสายเกินไปแล้วนะครับ แล้วอีนี่จะโดนยังไงครับทีนี้ แล้วชาวบ้านเขาก็ได้เห็นคลิปอีส้นตีนเนี่ยเขาโยงแล้วว่า อีนี่เข้ามากับใครนะครับ อีนี่เข้ามากับใคร มึงจะไม่ออกตัวเขาก็ไม่เชื่อมึง เขาดูจากการมึงให้คนไปถ่าย มึงจ้างเขาให้ไปถ่ายการเล่นไฮโลเขาก็รู้แล้ว มึงไม่ทำเองเขาก็รู้ว่ามึงเป็นคนสั่งการ มึงจะให้เขาเกลียดมึงไปขนาดไหน มึงจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไปถึงไหน มึงจะเลิกสร้างความเดือดร้อนในกี่โมง มึงสร้างอะไรให้กับหมู่บ้านให้กับชุมชน มึงให้อะไรเขานอกจากมึงสร้างความเดือดร้อนอีควาย นะครับ พี่เดียวสวัสดีครับนะ เห็นไหม มึงจะเลิกสร้างความเดือดร้อนเมื่อไหร่ มึงจะเลิกกี่โมง อีกฝ่ายหนึ่งอะไรครับ เขาให้ประโยชน์แก่สังคม ให้ประโยชน์แก่ส่วนรวมทำบุญทำทาน อะไรครับ ไปแจกผ้าห่มผ้าอะไรครับ เขาไม่ได้มายุ่งเหมือนมึง เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนมึง เขามีแต่ให้ให้ให้ FC เขาก็พร้อมนะครับ ที่จะทำบุญไปด้วย แต่มึงทำหาอะไร แม้กระทั่งเขาอยู่นี่ เขายังสร้างวัดสร้างวาเทพงเทพื้นเลย แต่มึงทำหาอะไร มึงสร้างแต่อะไร สร้างแต่ความเดือดร้อน เคยสร้างอะไรให้กับประโยชน์ให้กับสังคมไม่มีค่ะกอบโกยเข้าแต่กระเป๋าตัวเอง หาเงินเข้าแต่กระเป๋าตัวเอง เห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม เพราะมึงเห็นแก่ตัวไง หีหมายังกว้างกว่าใจมึง เห็นไหมครับ อีกคนทำอะไรครับ อยู่นี่ กับวัดกับโรงเรียนทำหมดทำทุกสิ่งให้กับสาธารณประโยชน์ทำในสิ่งที่มันดีมันงาม FC เขาก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว มีแต่ FC สายบุญสายเปย์ที่นี่ ช่วยทำบุญ เห็นไหมครับ เป็นสะพานบุญทำในสิ่งที่มันดี สิ่งทำที่มันสิ่งที่มันถูกต้องนะครับ ไปบริจาคนั่นบริจาคนี่นะครับ เป็นสะพานบุญ แล้วก็ FC หลายคนหลายท่าน ไม่มีโอกาสได้ทำบุญ ก็ได้นำเงินช่วยร่วมบุญ ซื้อผ้าห่มนะคนที่รอความช่วยเหลืออยู่ จะไปอาศัยจากรัฐจากหลวงมันไม่ทันกินหรอกครับ งบประมาณน่ะมันเข้าไม่ถึงหรอก นะ เห็นไหมครับ เวลาหนาวเนี่ยโอ้ยนะครับลำบากนะ คนเฒ่าคนแก่ไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับพี่น้อง FC นะถ้าอยู่บนดอยบนอะไรนี้นะ มันหนาวนะครับพี่น้อง FC นะ ต้องการอะไรครับ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแบบนี้เนาะนะ เห็นไหมครับนะ แต่มึงทำหาอะไร ไม่ได้ทำหาอะไรครับพี่น้อง FC สร้างแต่ความเดือดร้อนสร้างความวุ่นวาย แล้วชาวบ้านเขาก็ได้ไปดูคลิปด้วยนะครับอีนี่ออกมาพูดนะครับอีขี้กันข้างตัวนี้ ออกมาพูดอะไรครับ ออกมาพูดว่าไม่ใช่บ้านพ่อบ้านแม่กูกูจะร้องให้หมด ถ้าคนไหนกระทำความผิด แล้วเขาก็ดูคลิปนั้นแล้ว แล้วเขาก็ดูแล้วว่าอีนี่เป็นคนสั่งการ เนี่ยมึงก็อยู่ตรงนี้ไง แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นแล้วชาวบ้านเขาพร้อมที่จะลุกฮือเป็นพยานว่ามึงมีการซื้อขายกัน นะ แล้วบักสร้างศอกกับเมียก็สร้างปัญหาให้กับชาวบ้านอีก เห็นแก่เงินไงครับนิทานเรื่องนี้ ไปถ่ายอะไรครับไปถ่ายคลิปให้อีนี่ เพราะเศษเงินเล็กๆน้อยๆไงครับทำทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันสมควรไหมครับพี่น้อง FC มันถูกต้องไหมครับ งานเนี่ยมันมีคนจ้างไหมครับ ทำกับชาวบ้านแบบนี้ไงครับ งานขาวดำเขาก็เล่นอยู่แล้วแม้กระทั่งตัวมึงมึงก็จะเป็น เจ้าแม่ไฮโลเลยอีเวน แต่มันไม่กระทำเองนะอีนี่มันฉลาด มันจ้างเขาไปถ่าย บอกว่าจะให้ค่างวดรถงวดหนึ่งแต่มันจ่ายไป 5,000 จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ <coughs> นะครับ แล้วทุกคนนะครับได้รู้ความจริงบัดนี้ไปเสียค่าปงค่าปรับกันครับทีนี้ ในเมื่อชาวบ้านเห็นหนังหน้าอีนี่นะครับมันเกิดการเอือมระอานะครับพี่น้อง FC เกิดอาการเอือมระอาครับสร้างแต่ปัญหาครับสร้างแต่ความเดือดร้อน มึงสร้างความคุณงามความดีอะไรให้กับหมู่บ้านให้กับชุมชนนอกจากสร้างความเดือดร้อน เรื่องป่าวงป่าแหว่งนะครับในนิทานเรื่องนี้ มึงเป็นคนส่งรูปแต่มึงออกมาแถว่ามึงไม่ได้ส่ง แล้วบักหัวลูกนิมิตมันออกมาไลฟ์สดแล้วมันเอารูปนี้ขึ้นเอามาจากไหนในวันที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ เพื่อที่จะเล่นงาน ชาวบ้านไงครับมันกระจอก เล่นลายตัวเลยถ้ามึงแน่นะ เขาไม่ได้รู้อีโนอีเน พวกกูไม่เคยเล่นชาวบ้านเลยผิดก็ยอมรับผิดสู้กันไป นะมันกระจอก ไม่มีศักดิ์ศรี เห็นไหมครับ อีนี่ไม่สนครับ ตอนนี้ก็เร่งสร้างบ้านแล้วครับ พี่น้อง FC นะคะ ค่ากระเบื้องนะคะ 50,000 นะคะ เอ้า มึงจะมาบอกเขาเฮ็ดหยัง อยากได้ใน FC ติ คือจั่งใด บอก อันนี้กูถามมึง ฮะ นะ